ยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
มามีไป มามีไป
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
มัว
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ไม่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
วันนี้ทำโรงทานด้วยนะครับ ครับผมคุณคิโมจินะครับ วันนี้ทำบุญโรงทานด้วยนะครับผม เอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็นบ่เห็นบ่บอกแล้วเป็นจังได มันสิก็มันก็น้ำดากอยู่ มันก็น้ำดากตลอดจะเฮ็ดหยังไง
กระลูกกันจังสันละเว้ยเนาะ ก็เราไปทางทางตาทางห้องทาง
นี่ครับทำ
มาลามานั่งตักแก้มาเร็ว ก็ก็ออยเอาร้านเนี่ยเบียร์เบียร์ล้าง
ทำทานลงเจนะครับ
ล้างเท่ไหม
ว่าว่ามาจากติดมาเนี่ย
สาธุครับคุณมิมี่คิโมจินะครับสาธุ ครับผมคุณยุพินสุวรรณใจนะครับ ทำบุญไปด้วยกันเนาะวันนี้
ไม่ต้องไปเลยหาแม่
ใครที่เข้ามาก็อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะครับวันนี้อ๋องเมืองพลทำทำทานลง เอ่อทำโรงทานนะครับผม บุญกฐินเนาะบุญกฐินที่บ้านนะครับทำทานนะครับทำบุญทำบุญโรงทานเนาะ
เออเห็นแล้วแม่เห็นแม่ไหมเออหาแม่ไปหาแม่หาทางนี้ไปหาทางนี้
นี่ครับ
เราจะเห็นแม่เตา
ทำเอ่อ ทำโรงทานนี่ครับกล้วยทอด กล้วยอบน้ำผึ้งทอดนะครับเคยกินไหม
เออนี่ไงแม่แล้วแม่ยายจะพายืน
นี่ครับอันนี้คือกล้วยอบน้ำผึ้งทอดนะครับผม เคยกินไหมเอ่ย ทำโรงทานนะครับอยู่ที่บ้านนะครับอันนี้ไม่ใช่บ้านลุงพลเนาะอยู่ที่บ้านผมเองนะทำโรงทาน
ตำแหน่งเราคือ
กล้วยอบน้ำผึ้งทอดนะครับอันนี้ไม่ได้ขายนะครับทำโรงทานที่วัดเนาะ
ย่อยไหลออกแต่เจ้าของที่ได้ใช้สมุนไพรแม่ไหม
ทำโรงทานนะครับวันนี้
ว่าขั้นตอนหลายๆ
ใครที่เข้ามาก็
กันนะนั่นก็
ครับผมสาธุครับคุณสุมาลีเนาะคุณสุมาลี ทุชิยาเนาะครับสาธุอนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันเนาะวันนี้ อ๋องเมืองพลก็ทำมาทำโรงทานที่วัดเนาะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับผมสาธุครับคุณมิตรมณีศรีนะครับ ตามติดข่าวดังนะครับผมสาธุนะครับอนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะครับผม วันนี้ค่อนข้างจะฝนตกนะครับ
คุณไปท่ายข้างอันนั้นไหมอ๋อ ข้างตะวันออกไหม ใช่ไหมข้างไหม
นี่นี่ดูดู ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนี่นี่เขาทำกันอย่างนี้นะ สาธุครับคุณบังออนทองสอนนะครับ
คือเบิ่งดีใช่ปะ เบิ่งจ้าคือเบิ่งจ้าจ้า ฟังไหนจ้า
นี่นี่นี่เมื่อกี้เอาไม่ทันเลยนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยอบน้ำผึ้งทอดนะ นี่นะครับมีหลายอย่างเนาะวันนี้โรงทาน
มีวาฟเฟิลด้วย
นี่วัฟเฟิลนะครับวัฟเฟิลอันนี้เขาไม่ได้ขายนะโรงทานนะครับแจกฟรี ทำบุญไปด้วยกันนะครับ ครับผม
จากร้านนี้ยังก่อนร้านนี้ยังก่อนร้านเจ้า
มา
ร้านนี้ยังก่อนโซเจงใช่ไหมก่อน
มีโซเจงมีคำหวานมีอบโอ่งโอ้ยหลายซื้อ
ว้า
ครับผมสำหรับคนที่เข้ามานะครับ
ร้านจากร้านโซเจงคำหวานอบโอ่งมา
คำหวาน
ทำบุญไปด้วยกันเนาะ
หน้าคำหวานปลาเผา
อันนี้อันนี้เขาทำโรงทานอะไรทำโรงทานกาแฟแล้วก็มีวัฟเฟิลนะครับผม มีวัฟเฟิลฝนตกตกก็ต้องออกมาทำบุญเนาะ บุญกุศลเราจะได้ ชาติหน้าฉันใดก็จะได้อยู่ดีกินดี ข้างในเขาก็กำลังนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะนี่นี่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับ อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บรรยากาศเนาะ
สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขอเชิญเทวดา ที่สิงสถิตอยู่ป่าไผ่หนาอยู่ห้องห้วยเขียวัสั้น
คร บผมครับผมสาธุไปด้วยกันครับ
อยู่ภูผาข้าป่าอยู่ในถ้ำสมุทรใหญ่คงคา
อนุโมทนาสาธุบุญครับผม
ข้าพเจ้าขอเชิญท่านเสด็จลงัมาถวายผ้ากฐิน
คร บ
กับพวกข้าพเจ้า
ทำบุญกฐินไปด้วยกันนะครับผม
โดยมีพี่น้องชาวบ้านโนนขมิ้นโนนสลา
ครับขอบคุณมากครับคุณวรพันธ์นะครับแพงศรีเนาะ
และพี่น้องที่มาร่วมในงาน เป็น
วันนี้ก็
ลูกเป็นหลานสุขุสุคน
ออกเมืองช่องออกเมืองพลก็ได้มีโอกาส
ที่ได้พากันบุญกฐินมาทอด
มาทำบุญทอดกฐินก็เลยทำโรงทานครับ
และที่นี่
ทำโรงทานกล้วยอบน้ำผึ้งทอดวันนี้
ขอความสุขในโลกนี้และโลกหน้า
ให้ลุงป้านาอาพ่อแม่พี่น้องได้ทานกันฟรีๆไปเลย
ประการเถิด
ครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ก็ออกเมืองพลเนาะได้มาทำบุญกฐินเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะครับผม
เป็นเจ้าของป่าไทย
ทำบุญกฐินทำโรงทานวันนี้นะครับออกเมืองพลมาทำโรงทาน อยู่ที่วัดเนาะ
ผู้บอกป่าไทย
นี่ บรรยากาศวัดก็วันนี้ฝนตกพรำๆนิดหน่อยครับผม
อยากรู้จัก ว่าในในการ
อันนี้อันนี้ผมทำโรงทานตรงนี้ ทำโรงทานอันนี้ครับ ทำโรงทานกล้วยอบน้ำผึ้งทอด
เออมันไหนอยู่ที่บโลด
นี่น่าอร่อยไหมครับผม
ไปแล้วมันบอก ไป เอากล้วยให้ไม่กินนะ
เป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณครับ <laughs> เมเดไหนเมเดสตอรี่เหรอไม่ใช่นะครับ
เตาง่อยเจ้าฟังเตาง่อย เตาง่อย
ไม่ใช่นะครับอันนี้ช่องของเมืองพลเนาะ
กรอบๆไปกินแล้วลูกกินกรอบๆไปกินเลย
คนนี้คนนี้เป็นคนนี้ภรรยาผมนะคนนี้ ทอดกล้วยอยู่นี่คือภรรยานะภรรยาช่องของเมืองพล <laughs> อันนี้คุณครูคุณครูเบียร์ครับคุณครูเบียร์คุณครูเบียร์ อันนี้คุณครูก็มาช่วยครับคุณครู
ครูเบียร์ในฐานะครูผู้หน่อยรถเบียร์
คุ คุณครูเบียร์นี่อันนี้น้องกวางนะครับ ไม่ใช่กวางจิรพันธ์นะน้องกวางกวางเฉย สะรู้ว่าไม่ใช่แต่หน้าคล้าย ครับผมครับครับ ไม่ใช่ครับ
ได้แล้วนี่ มีคนหยอดซอยไปที่กระท่องอัน ส่ง
ชายมาเลเลยเหรอครับ โอ้สุดยอดมากเลย จากชายแดนไทยมาเลเซียเนาะครับขอบคุณครับ สาธุนะสาธุอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
เปิดหน้าดาวลอยเนี่ย ถ้าตั้งในประตูนี่ไหม เปิดเลยความร้อนความเย็น
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอบคุณนับมากครับ คุณพยอมบัวผดุงนะครับ นี่ครับ ให้ภรรยาทอดกล้วยครับ วันนี้ ทำทานลงลงทานเนาะทำทานลงทาน อยู่ที่วัดเนาะทำบุญทำทานเนาะ
อันนี้เหนียวหมดเลยเนาะ อันนี้เหนียวหมดเลย มันมันจะพอดี เดี๋ยวอู้ขอหน้าสักหน่อยนี่มันเหนียวหมด
นี่นี่นี่เขาทำกันอย่างนี้นี่ กล้วยอบน้ำผึ้งทอด
เดี๋ยวหาคนอื่นออกมาเพิ่นจะ ออกจากวัดเพิ่นสิมาหยิบเอา
อันนี้อันนี้ อันนี้คือเตรียมไว้รอสำหรับท่านที่มาหยิบฟรีไปเลยนะครับผม รอรอให้ พ่อแม่พี่น้องออกมาจากวัดก่อนเนาะนนท์พ่อแม่พี่น้องก็กำลังนั่ง ฟังพระธรรมเทศนานะครับ อยู่ข้างในวัดเนาะ ครับขอบคุณมากครับ สาธุนะครับ อนุโมทนาวันทามิ อนุโมทามิเดี๋ยวครับ
มันเบิดแล้ว
เดี๋ยวผม ทอดใส่กะทิมะพร้าวน้ำตาลปี๊บงาขาวใช่ไหมครับ อร่อยใช่ครับผม เนี่ยเนี่ยเราผมจะไปถ่ายให้ดูนะ
ทิศเหนือเนาะ โทษโตโยเทวาดูลาเทพยดาเจ้าที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่อุดร โดยมีท้าว กุเวรุราชซึ่งเป็นประมุขประธาน มียักษ์เป็นบริวาร
อนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะครับ
ข้าพเจ้าขอเชิญท่านเสด็จมา
พระคุณเจ้ากำลัง
ร่วมในการถวายกฐินกับหมู่ข้าทั้งหลายในกาลวันนี้ก็ข้าพระเจ้าข้า
พระธรรมเทศนาอยู่นะครับผม อ๋ออันนี้เป็นวัดเขาเรียกชื่อวัดว่าวัดแก้วพิจิตรครับ
นางหันหน้ามาต่อพระคุณเจ้า
วัดแก้วพิจิตรอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับผมไม่ใช่ที่บ้านลุงพลนะ
เดี๋ยวกสิเอิญ ปาสักเคบัดนี้
อันนี้คือ
มาอีกนิดนึงเนาะ
ผมมาทำบุญต่างหากเนาะ
จากปกติ
นานๆมาทำทีนะครับ
อาเอิญมาแล้ว
เป็นบุญกฐินนะครับ
เทวดาร่วมมาที่นี่ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตาริเค
ใครที่เข้ามาก็ อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะครับ
วิมา
พอดี
เน
มาทำโรงทานเนาะ
ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหาเนเคหวันตุนิเคเต
ครับ ตั้งจิตอธิษฐานอนุอนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ภุมมาจยันตุเทวาชละขละวิสเมยคาคันธาปนาคา ติทั ตาสันติเกยังมุนิรวรจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกโลยัมมทันตา ธัมมสวนกโลยัมมทันตา ธัมมสวนกโล ยัมมทัน ตา อ่ะขอเชิญเทวดามาหมดแล้ว ปัจจุบันก็ได้กล่าวคำถวายนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องก็จับมาที่นี่ จับผ้า แต่ก็สำหรับผู้อยู่ไกลก็จับสายสิญจน์ก็ได้ครับเนาะ อ่ะต่อกันก็ได้บ่เป็นหยัง ก็สิได้กล่าวคำถวายกฐิน เออจับแต่ผ้าก็ได้เนาะเสียงบ่ปวดมือ อ่ะปัจจุบันก็ พร้อมแล้วก็ตั้งนะโมพร้อมกันเพื่อในการที่จะกล่าวคำถวายเนาะอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังภันเต
เอา รถขบวน
เอาได้แล้วเดี๋ยวน้ำตาลไม่ขึ้นน้องอิสระก็ได้
กาทินานุสา สังฆัสสะ โอโนสยามา ปาติโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปใหม่เนาะ สำหรับคนที่เข้ามาก็อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะครับผม
ปฏิปฏิสวะ
เดี๋ยวต้องรอคน เอ่อ ที่อยู่ข้างในเนาะเขาออกออกมาข้างนอกเนี่ยครับ เตรียมไว้รอเลย
อัตระโต
ทำบุญนะครับทำบุญไปด้วยกันเนาะทำโรงทานวันนี้
กายา
ทำบุญทำทานก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เจริญ
อนุโมทนาสาธุบุญไปกับอ๋องเมืองพลนะครับ
ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้ากฐิน พระท่านของบริวาร